พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เพื่อมาณสนาม New i Mobile Stadium รังเหย้าของทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่าฝูงในขณะนี้ พบกับรองจ่าฝูงและแชมป์เก่าอย่าง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ทั้งคู่มีแต้มห่างกันเพียงแค่ สาม คะแนนเท่านั้น ก็ถือว่าเป็นการ ตัดสินแชมป์กันไกลๆด้วยเช่นกัน เพราะว่าถ้าเกิดบุรีรัมย์คว้าชัยชนะนัดนี้ได้ก็จะทำคะแนนหนีห่าง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดออกไปอีกหนึ่งก้าว แต่ถ้าเกิดว่า เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดคว้า สาม คะแนนได้ในเกมนี้ นอกจากจะเป็นการลบสถิติที่ไม่เคยเอาชนะทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เลย ก็ยังจะทำให้แต้มของทั้งคู่กลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่ง บรรยากาศ ที่สนาม New i Mobile Stadium ชุ่มฉ่ำไปด้วย ฝนโปรยปลายนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่อุปสรรคของกองเชียร์ที่น่ารักของเรา
เป็นกองเชียร์จาก
เอ่อบางนาครับกรุงเทพ
วันนี้มากับใครฮะลูกเหรอฮะ
ลูกลูกชายครับ
ครับเดินทางลำบากไหมฮะกว่าจะมาถึงนี่
ก็มาแต่เมื่อวานแล้วครับก็พอได้ครับเอารถมาเองไม่ลำบากมาก
ทำไมถึงอยากมา
อ๋อเป็นแฟนเขาอยู่แล้วเป็นแฟนทีมบอลนี้อยู่แล้วครับ ลูกชายเขาชอบมาก
ก็เลยยังไงก็ต้องพามาให้ได้ แต่ตั๋วรอตั๋วอยู่นะ
ครับ
มั่นใจไหมครับวันนี้
มั่นใจว่าชนะครับ
ครับสวัสดีครับชื่อน้องอะไรเอ่ย
ชื่อเมฆครับ
ฮะ
ชื่อเมฆครับ
ครับทำไมถึงมาเชียร์ที่นี่ครับ
ชอบเมืองทอง
ครับรักเมืองทองมากไหม
ครับ
รักมาก วันนี้เมืองทองชนะไหม
ชนะครับ
กี่ศูนย์
สองศูนย์
อ่าสาธุขอให้เป็นอย่างที่ตั้งใจนะ
แหมน่ารักจริงๆเลยล่ะครับกองเชียร์ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราถึงแม้ว่าสภาพของร่างกายจะเป็นอุปสรรคในการเชียร์ฟุตบอลแต่ถ้าเกิดมีใจรักนะครับทุกอย่างก็ไม่ใช่ปัญหา และนี่ครับคือภาพของขุนพลกิเลนผยองเมื่อเดินทางมาถึงสนาม New i Mobile ก็ได้รับการต้อนรับจากบรรดาแฟนคลับ ของสโมสรปราสาทสายฟ้าอย่างอบอุ่นครับ แหมเสียอย่างเดียวฝนตกลงมาทำให้บรรยากาศ มันชุ่มฉ่ำและเหนอะหนะไปหน่อยนะครับกองเชียร์ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดวันนี้เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครร่วมๆ สองพัน คนได้ครับตามโควต้า ที่ทางเจ้าบ้านมอบให้ <laughs> หลายคนก็มีความหวังนะครับว่านี่คือการต่อสู้ที่พร้อมที่สุดของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด เนื่องจากผลงานในช่วงหลังๆนั้น แหมต้องบอกว่าดีจริงๆเลยล่ะครับ คว้าชัยชนะติดต่อกันเป็นว่าเล่นส่วนทางเจ้าบ้านนั้น ผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะ มาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกัน กัปตันทีมเป็นดัสกรทองเหลานะครับสองเซนเตอร์คิมยูจินลีควานชอน ผู้รักษาประตูเป็นวิษณุศักดิ์แก้วเรืองแบ็กซ้ายวีรวุฒิกาเหยินแบ็กขวาอาทิตย์ดาวสว่างมิดฟิลด์ใช้ดาโนเซกา มาริโอยูรอฟสกี้และดัสกรทองเหลา ส่วนตัวรุกซ้ายขวาเป็นปิยพลบรรเทาและทิติพันธ์พ่วงจันทร์กองหน้าเป็นธีรศิลป์แดงดา นะครับวิษณุศักดิ์แก้วเรืองยังคงยึดมือหนึ่งของทีมได้อย่างเหนียวแน่น เริ่มเกมการแข่งขันนะครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนจะบุกจากทางฝั่งขวาไปซ้ายมือทางจอโทรทัศน์ โอกาสลุ้นของทาง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดมาจากปิยพลบรรเทาครับลูกจ่ายของดัสกรทองเหลาไม่มีใครประกบลองส่องไกลดูโอ้โหน้ำหนักได้แต่ทิศทางห่างเสาประตูไปนิดเดียว ทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอง มีจังหวะพลาดให้เห็นนะครับออสมานี่ฮะจ่ายบอลพลาดดาโนเซกาทำชิงกับมาริโอยูรอฟสกี้และมีจังหวะได้วอลเล่ไหมโอ้โห ลูกบอลมันกระเด้งสูงไปนิดครับแม่ทำให้เอี้ยวตัววอลเล่ลำบาก โอ้ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำนะครับ เอาทางฝั่งซ้ายของบุรีรัมย์ว่างคายฮิลาโนะโอ้โหโล่งๆครับแม่จังหวะนี้หลุดกับดักล้ำหน้ามาได้แต่ว่าเจ้าตัวปั่นออกหลังไปอย่างน่าเสียดาย แหมลูกมันไม่ไซโป้งอย่างที่ใจต้องการ เอส ซี จี ได้บุกดัสกรจ่ายออกทางฝั่งขวาทิติพันธ์พ่วงจันทร์ โยกหลบปทุมมาได้หนึ่งจังหวะจะพยายามยิงครับแม่แต่ว่าธีรทรมาเบรกลูกนี้ไว้ได้ได้ลูกเตะมุม มาริโอยูรอฟสกี้ รับหน้าที่ เล่นสั้นนะฮะกับปิยพลบรรเทาแล้วมาริโอเปิดมาอีกครั้งหนึ่งยังสกัดออกมาได้ออสมาซ้ำโดยดัสกรทองเหลาโอ้โห มา กดบอล ไม่ลงครับเหินข้ามคานไปไกล ธีรศิลป์แดงดาพยายามที่จะใช้ความสามารถแหวกแผงหลังของบุรีรัมย์ครับแม่แต่ถูกจิรวัตรตัดฟาว แต่ก็ยังมาใหม่ครับอาทิตย์ไหลบอลให้ธีรศิลป์คืนให้ดัสกรอีกครั้งหนึ่งโอ้โหเจ้าตัวบรรจงจะปั่นให้หนี ตัวบล็อกนะครับแต่ว่าก็ยัง ควบคุมทิศทางไม่ได้ ออกหลังไปไกลครับ เอส ซี จี มาใหม่ครับธิติพันธ์พ่วงจันทร์แทงทะลุช่องให้ธีรศิลป์แดงดาเปิดเข้ามาปิยพลบรรเทาโอ้โหขึ้นเทคคนเดียวแม่แต่สะบัดหัวแรงไปครับบอลมันหลุดเสาออกไปได้ลุ้น โอ้โหเจ้าตัวเหมือนโดนเบียดนิดๆนะฮะแต่ก็พลาดโอกาสได้ประตูขึ้นนำไป คิมยูจินอ้าวสกัดพลาดเป็นบุรีรัมย์เองโอ้โหก็พลาดเช่นกันครับ เคซุสเบโรคาวโล่งๆเลยล่ะครับแต่เจ้าตัวเตะออกหลังไปเฉย โอ้โห โอกาสของบุรีรัมย์มาแล้วเช่นกันนะครับ แต่ไม่คมเอง มาใหม่ครับสุรัตน์สุขะ ทุ่มมาแล้วก็ทะลุแผงหลังไปได้ตวัดมาโอ้โหคาเมโลโล่งๆแต่คนนี้ยังอยู่วิษณุศักดิ์แก้วเรืองแม่ ช็อตเซฟประจำสัปดาห์เลยล่ะครับ โอ้โห แม่เสียดายนะครับเกมนี้ไม่มีภาพช้าจาก กล้องถ่ายทอดสดนะครับเนื่องจากมีปัญหาทางเทคนิคนิดๆหน่อยๆทำให้เราไม่ได้เห็นจังหวะเซฟสวยๆของวิษณุศักดิ์มุมกล้องมุมอื่นนะฮะแต่ว่าลองเอาภาพแรกมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งจะเห็นได้เลยนะครับว่าคาเมโลเองผิดหวังสุดๆนึกว่าจะใส่สกอร์ให้กับบุรีรัมย์แล้วนะครับแต่วิษณุศักดิ์ยังเอาตัวบังและก็ปัดออกหลังไปได้สุดยอดจริงๆนะครับสไปเดอร์ตาล มาทางฝั่ง เอส ซี จี ครับโอ้โหขึ้นเทคตัวขวิด ลูกฟรีคิกของกิเลนพยองธีรศิลป์แดงดาสะบัดออกหลังไปและยังได้ลุ้นในช่วงนาทีที่สี่สิบจากลูกตั้งเตะ ดัสกรทองเหลา วิ่งเข้ามาปั่นใส่โปกชนคานโอ้โหต่ำกว่านี้อีกนิดเป็นประตูแม่ โอ้โหชนคานเหลี่ยมนอก แม่เรียกว่าสูสีกันเลยนะครับทั้งคู่มีโอกาสได้ลุ้นประตูใกล้เคียงกันครับ ธีรทรบุญมาทัน แม่ เหมือนเหวี่ยงแขน ชักศอกใส่ปิยพลบรรเทานะครับโอ้โห นี่ฮะเดี๋ยวมาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ย ลูกเปิดของบุรีรัมย์เข้าเต็มกกหน้าของปิยพลบรรเทานั่นแหละครับบวมอย่างที่เห็น แม่แล้วผู้ตัดสินชาวเกาหลีใต้นะครับ ก็เดินไปหาธีราทรบุญมาทันนี่ฮะโอ้โหบวมปูดขึ้นมาเลย โดนศอกของธีราทรบุญมาทันเข้าไปนะครับ เนี่ยธีราทรได้รับใบเหลืองไป จบครึ่งแรกเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลังมาริโอยูรอฟสกี้แทงทะลุช่องมาให้ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ลองกดดูนะฮะโอ้โหมีข้างหลังเข้ามากดดันทำให้เจ้านิวตัดสินใจยิง โอ้โหยัง ไม่ได้ประตูนะครับแต่อย่างน้อยก็ยังได้จบสกอร์ ทิติพันธ์จ่ายออกให้ธีรศิลป์ และมีทิติพันธ์วิ่งไปเติมแต่ว่าธีรศิลป์ตัดสินใจล็อกเข้ามาและยิงด้วยซ้ายแม่แต่เบาไปเข้ามือศิวรักษ์ ธีรศิลป์ยังแทงทะลุช่องไปให้มาริโอยูรอฟสกี้อีกครั้งหนึ่งเจ้าตัววิ่งไปรอบอลและลูกบอลมาถึงทิติพันธ์พ่วงจันทร์โอ้โหตัดสินใจวอลเล่ยิงด้วยขวาไอเดียดีแล้วล่ะครับแต่ว่าทิศทางยังไม่ได้ เนี่ยฮะมาริโอ จ่ายมาให้ธีรศิลป์แดงดา โอ้โหแล้วดึงบอลหนึ่งจังหวะโยกหนีปทุม มีออสมามาขวางตอกส้นให้ทิติพันธ์พ่วงจันทร์โอ้โหแต่เจ้านิวจับบอลยาวไปนิดหนึ่งประทุมต้องเคลียร์ออกข้างไป ลูกเตะมุมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดเข้ามาคาเมโลถอยตัวมาขวิด แม่ แต่ยังไม่ได้ใกล้เคียงประตูเลยนะครับห้าสิบห้าทียังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ขายจ่ายให้สุรสุขะเอาอาทิตย์ดาวสว่างครับแม่ ไปเบียดสุรสุขาครับแม่ผู้ตัดสินชาวเกาหลีใต้ก็เป่าเป็นลูกโทษที่จุดโทษแล้วก็ให้ใบเหลืองอาทิตย์ดาวสว่างไป พยายามที่จะเบรกเกมรุกของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทำให้เจ้าแบ็ค ตัดสินใจทำฟาวล์แล้วก็เป็นออสมาดวลเดี่ยวกับวิษณุศักดิ์แก้วเรืองวิ่งมา วิษณุศักดิ์พุ่งไปทางซ้ายมือครับ และออสมายิงมาทางขวา บุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำ เอส ซี จี Muangthong United ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์จากลูกโทษที่จุดโทษ ผู้ยิงเป็นออสมานะครับ หลังจากนั้นพยายามที่จะทวงประตูคืนลูกฟรีคิกของจักรพันธ์พรใสยิงไปเข้ามือ ศิวรักษ์ เซฟไว้ได้ แม่แต่ว่าบุรีรัมย์เองก็พลาดนะครับเนี่ยสุรสุขาจับบอลยาวแต่สกอร์จ่ายทะลุให้กับมาริโอยูรอฟสกี้โอ้โหถูกธนศักดิ์ศรีใสกระแทกด้วย ศอกนะครับล้มลงในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจุดโทษนะครับ แม่แต่ว่าผู้เล่น เอส ซี จี Muangthong United ประท้วงผู้ตัดสินนะฮะว่านี่คือ ผู้เล่นคนสุดท้ายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็เป็นการทำฟาวล์น่าจะได้รับใบแดงนะครับ เนี่ยมาดูภาพช้าครับ มาริโอหลุดไปแล้วโอ้โหธนศักดิ์คนสุดท้ายจริงๆครับแม่แล้ว ทำฟาวล์แบบนี้นะฮะจุดโทษชัดเจนเพียงแต่ว่าโชคดีนะครับที่เจ้าตัวได้รับไปแค่ใบเหลือง มาริโอยูรอฟสกี้ลุกขึ้นมาเป็นผู้ยิงเอง โยกหลอกศิวรักษ์หนึ่งจังหวะแล้วยิงไปทางซ้ายมือของศิวรักษ์นะครับโอ้โหศิวรักษ์กะไม่พุ่ม แม่คงคิดว่ามาริโอยูรอฟสกี้จะยิงชิปๆเหมือนทุกๆครั้งนะครับ แม่แต่ว่าเจ้าตัวคราวนี้ยิงดีจริงๆหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์เมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาโดนนำไปเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้น กิเลนผยองก็ตามตีเสมอได้อย่างทันควัน เอาแต่ว่า อีกทั้งฝั่งหนึ่งนะครับพี่ตาลวิษณุศักดิ์แก้วเรืองโอ้โหทรุดลงไปกับพื้นสนามนะครับ แม่ จนสุดท้ายนะครับเล่นต่อไม่ไหวทางทีมแพทย์ของสโมสรต้องส่งไปที่โรงพยาบาลเอกชนของทางบุรีรัมย์นะครับซึ่งเจ้าตัวเกิดอาการหายใจไม่สะดวกระหว่างที่แวะกินน้ำก่อนหน้านี้นะฮะ แต่ว่าอาการล่าสุดก็ดีขึ้นแล้วล่ะครับสามารถ กลับ มาซ้อมได้ตามปกติแล้วนะครับแต่ก็ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์ที่โรงพยาบาลกรุงเทพ ก็อาการปลอดภัยแล้วนะครับก็ส่งเจ้าไอซ์กำพล ลงมาแทนนะครับเจ้าไอซ์เนี่ยดีกรีเป็นทีมชาติไทยชุดเตรียมซีเกม ที่ประเทศพม่านี่แหละครับ เนี่ยฮะ มาฝีมือไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับเจ้าไอซ์กำพล ตะคุบไว้ได้สบายแล้วก็มีจังหวะออกมาตัดเกมสวยๆแบบนี้อีกครั้งหนึ่งโอ้โห แต่ว่าก็แลกด้วยความเจ็บตัวนะครับถูกอดิศักดิ์ไกรสอนชาร์จเข้าไปนี่ก็ชุดซีเกมเพื่อนกันแล้วครับ ทดเวลาบาดเจ็บห้านาทีนะครับก็ทำอะไรกันไม่ได้จบเกมการแข่งขันเสมอกันไปสุดมันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับต้องไปลุ้นกันยาวๆสำหรับการเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ของทั้งสองสโมสรครับ